แฟดแฟดแฟดโดนแฟดโดนแฟดปิงสามโดนแฟดปิงสามโดนแฟดสวยครับ
โอ้ไม่อยู่ฝั่งผม
อยู่ฝั่งไหนครับ
อยู่ตรงบอมนะครับบอมเอ
อุ้ยอุ้ยเชิร์ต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 ตรงนี้ ping 5 ping 5
พิก้าบูทเองนะปะ
ยังไงตีมัน
โอ้ยเฮียไม่เห็นวะ
ไอเอครับไอเอ
ผมจัดเลยอะ โลนะเลือดโลอยู่นะไซเนี้ยไซเนี้ยเสียงอยู่ปิงเนี่ย
ไม่เห็นไม่มีกล้องเลย
บนหัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรียกแผ่นเนาะ
สวย
สวยมันโล
กูได้ไงวะ
ไม่มันผมรู้ไงเพราะว่าถ้ามันไม่เดินออกขวา มันก็ต้องเดินออกซ้ายเว้ย
มีอยู่สองจุด
ไอ้ที่ผมทำก็คือทำให้เหมือนแบบกูขยับอยู่ทุกที่อ่ะ แต่จริงๆก็คืออยู่ที่เดิม
ผมไม่ได้
ไอ้เชี่ยไอสัตว์กูนึกว่ากูเล่นอีกเกมหนึ่งทุกคนระวัง
จริงไม่ได้พูดชื่อ
กูนึกว่ากูเปลี่ยนมีดได้เฮียกูเล่นแฟนเอ้ยพ่อมึงตายอยู่ไหนวะ
โอ้โหแม่งสปอนผมครับล็อบบี้เลย
ตามสูตรอะ
จังหวะผมโดดลงพอดี
พี่ผมเกลียดว่ะ
เกลียดแล้วครับ
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห เบอร์ยังวะโอโยเนี่ย
จริงครับจริง นี่ผมร้อนนะสุด
TikTok รอเลยใช่ไหมตายต้นเกม
ผมควรตายว่ะเฮีย ยิงแม่งไม่โดนเลยสักแม็กหนึ่ง
ผมว่าเราไปหา
อ้าว
เกมแคทยูแคทเฮ้ย เนี่ยแล้วก็บอกว่าตัวเองยิงไม่ได้
ก็ยิงไม่ได้ไงเฮีย
ได้สองตัวครับอย่าขี้โม้
เฮีย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ฝากดูหน่อยครับ
เพื่อนเข้าใส่ไปแล้วเหรอ
ยิงไม่ได้เลยครับ
พี่เนี่ยชายคุณมิกกี้ดันเร็ว
ยิงไม่ได้เลย
บูทให้เพื่อนหน่อยคุณมิกกี้
ผมไม่มีบูทแล้ว
เออเหมือนแฟงหลังคุณมิกกี้เป็น
ไหนอะ
ไม่รู้ผมได้ยินเสียง
โอ้คุณหูดีจัง
ตัวนึงเป็นตัวนึงโอ้โหกูแตกเพิ่มไม่ไหว อยู่ห้องน้ำตัวท้าย
อินซ้ายไปเลยไปเลยไปเลยมันอยู่ site A ครับล่าสุดข้างใน
เจ็บแล้วเจ็บแล้วไม่เดือตาย
ซ้ายมือนะในห้องไอ้ห้องขวาเนี่ยนี่แหละ เสียงมันทะลุออกมา
เข้าไปปุ๊บโดนเลย มันเจ็บมากมันเจ็บมาก
คุณมีเนตนี่เนตไล่มาเลย น่ะเนต
มันล้ม
เฮ้ยน็อก
เอาเลย
อ่า
Op 4 eliminated.
เออถ้าเนตมันโดนตัว เองผมจะหากว่านี้นะครับคุณมิกกี้
Friendly mission successful.
เห็นกูเล่นไหมสัตว์
<laughs>
เริ่มเกมมากูกดเลข3กูนึกว่ากูจะเปลี่ยนเป็นมีดไอ้เฮียกูเลยก็เล่นแฟกพังอยู่
เออตอนแรก
<laughs>
ผมก็โดน
กูกดเลข3เราจะกดคลิกค้างแล้วแบบพุ่งไปข้างหน้าไอ้เฮีย เล่นแฟกพังเยอะเกิน
ผมว่าช่ วงวันเราไปเล่นแฟกพังกันดีกว่า ดึกๆค่อยมาเล่นเรนโบว์
ไอ้เหี้ย แต่ว่าผมบอกนะคุณเล่นแฟกพังเสร็จคุณมาเล่น Rainbow คุณจะเล่นเก่งขึ้นประมาณ 20% เพราะอะไรรู้ป่ะแฟกพังแม่งไม่มี movement แบบ Rainbow แม่ง ความรู้สึกผมตอนเนี้ยเวลา ผมเล่นฟิงกาผมรู้สึกเหมือนผมเล่นแอดอะกูรู้สึกว่ากูวิ่งไวมากเลย
We need to locate a bomb.
แบบกูพิ้วสัตว์อะ
<laughs>
ผมว่ามันจะ spawn peek อีกตรงที่เดิมนะระวังนะ
ราคาพวกนี้มันเปรี้ยว
ที่ชั้นเดิมชั้นเดิมเพื่อน
คือมันมีไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นคุณเห็นโดนผมไหมเนี่ยเมื่อกี้มัน spawn ตรงเนี้ย ping 2อะ ต้องระวัง
อยากรัดว่ะผมลองรัดนะอยาก
คัสเซิลอ่ะ ได้ครับเอาเลยครับ
ได้ครับรัดเลยเดี๋ยวผมไอ้นี่ฮะ
10 seconds.
เอ๊ะอีกคนหนึ่งเขาไม่เล่น rank เหรอครับคุณเหน่ง Space Wolf
เนี่ยผมเนี่ยโอเดตก็อตเนี่ย
5 seconds before insertion.
ฮะ
A bomb must be located and defused.
ไม่ถึงยังไง
หมายถึงว่าผมไม่เห็น rank คุณอะหรือว่าอ๋อหรือว่ายังไม่ได้เล่นอ๋ออ๋อ
อ๋อผมเพิ่งกลับมาเล่นเพิ่งกลับมาเล่น
นะผมดูก่อน ไม่มี spawn peek ในฝั่ง
มีครับ
อ๋อโอเค
หน้าต่าง
กูคอเกือบเพื่อนตายเลยสัตว์ รัชเข้าไปยังครับโอเคผมกดให้
เฮ้ย ยิงกูได้ไงวะ
โอ้โห นี่เปรี้ยวจริงๆเลยนะ รู้แล้วแต่เริ่มมึง
ไอเคลียร์แล้วห้องน้ำตัว
เอลล่ายังอยู่เหรอครับ
มาวางได้มาไม่กดผิดเฮ้ย
อ่า
ไซเคียมันอยู่นอกสายมันอยู่กับคุณมิกกี้อีกตัวนึงคุณมิกกี้
เจ็บมากเลย
ฮะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ฮอลเวย์
ตัว
ฮอลเวย์ฮอลเวย์ฮอลเวย์
หน้าไลบรารีอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ไปหาเพื่อนละวิ่งวิ่ง
เข้า
Defuser is
วิ่ง
ใจไปแล้ว
online and active.
เปียโนเปียโน
ลองดัก สวย
สวยครับ
Op 4 neutralized. Mission successful.
ขอบคุณสำหรับคอเอาครับ เปดีสุดแล้ว ไม่เป็นไรครับผมจะไม่ทำตัวแบบคนคนหนึ่ง <laughs>
จะสื่อถึงอะไรครับ
สื่อถึงผมว่าผมจะเป็นคนที่ จิตใจดี <laughs> นี่มันตัวละครโปรดผมโกยอ15
Secure the area. Keep the bombs protected. Be advised, a bomb location has been compromised.
ตื้อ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 
10 seconds left.
Activating jammer!
5 seconds.
ตื้อตื้อ
Op 4 has located a bomb.
มีแก๊สอีกแล้วครับ
น่าจะมีใครหยิบว่าไม้มา ชื่อว่าไม้เปล่าวะ อ๋อไม่ใช่เฮียชื่ออะไรวะ ออฟตัด
วาเดนเหรอ
เออวอร์เดนไม่ใช่ว่าไม้
เมนตัว
ช่วยผมด้วยผมอยากเล่นเกมนี้เก่งขึ้น สอนผมหน่อย
ละโลอีกละ
มีโดเคบีมีโดเคบีอีกแล้ว
ไหลตัวไหลตัว
อ๋อมีวอร์เดนนี่ไง
มันอยู่ไหนบิด
อยู่นี่ไม่ใช่ปิดอ่ะมันเทรด เหมือนจะสโมกแทนนั้นเนี่ยกลับมาด่วนเลยวอร์เดนอยู่ไหน
ได้เลยได้เลย
โอ้โหกูว่าเลยไอ้แก่สัตว์เอ้ยโดนเพื่อน โอ้ไม่น่าวัดเลย
ไปเลยเอาไปเลย
เมนแต่เยอะ เมนแต่สามตัวเลยเมนแต่สามตัวเลย
มีคนเกรียนผมครับ
ไอ้แฟงหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย ระวัง
อยู่บันไดบันไดมันบันไดมีตัวหนึง
One op 4
ว้า
ตัวท้ายอยู่ไหน
แล้วนะ ตรงบันไดครับมันขึ้นบันไดมาซ้ายมือคุณมิกกี้
อุ้ยเชี่ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ได้
ผมเป็นตัวล่อตีน ผมถูกใช้เป็นตัวล่อตีน KDA กู บอล
ไม่คือไป
10 seconds.
อ้า
เดี๋ยวจอ rotate ให้ขอ spawn peek แป๊บนึง
สปาร์กแตก
ถ้าผมตายก็ไม่มี rotate อ่ะ
Get ready to engage.
อ้าวเขาได้ว่ะ
แอดตายแอดตาย มาแล้ว rotate มาแล้วทุกคน
เอาแล้วเหลือไว้ทำไมเนี่ย
เหลืออะไรอ่ะ
แถวไหนวะพวก
เหลือเรียนพอไว้ ว่ามันยิงจากชั้นบนมันอยู่ชั้นบน เฮ้ย
เฮ้ยตรงไหนวะเนี่ยอยู่กันตรงไหนเนี่ย
สกายไลน์ครับสกายไลน์
อ๋อ
งานตานะซีโร่
อุ้ยโอ้โห กล้วยทอด
นะครับคุณ
VP หน้า สองตัวหน้า VP
หน้าต่างหน้าต่าง
ไม่ตายเหรอวะนายสัตว์
ผมไม่น่าโดด
ตาย
ไม่รู้นะเห็นตัวเดียวนะหน้า VP ตอนเนี้ย
มันเข้ามายัง
โอ้มี
ยังเพื่อนอยู่ เมนตัวแล้วก็ VIP ปะ
เฮ้ยเสียง
ได้ยินเสียงมาจากไหนเออ
เสียง
โดนตะกี้ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะระวังนะ
ตรงนี้น่าจะเมนปะไม่รู้
ได้ยินเสียงอยู่แถวซ้ายอะแต่ไม่มั่นใจอยู่ไหน
ฮูก้าปะฮูก้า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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตีว่างไหมฮะ
อยู่หน้าเมนหน้าเมนประตูเมน
อยู่เล่นด้วยครับ
ว้าว
อุ้ยเอา ใครฟังกระสุนผม
เออเนี่ยนะผมจะยิงขามันให้ตายอยู่ที่ว่างอยู่ครับ
แล้วมาซ้อนหัวผมด้วย
โอ้โห
เออไอเลวมิกกี้เอ้ย
มีตัวนะ
แต่ฟอนนะ
ห้องน้ำมีตัวหนึ่งตรงนี้
เพื่อถับแล้วครับ
ได้โลจิสตัวหนึ่ง
ไม้โตมันมีกี่อันนะ
ตรงนี้ตัวหนึ่ง ping 5ตัวหนึ่ง ping 5ตัวหนึ่ง มีล่า แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ ping 5นี่ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไม่ถึง
ยังอยู่
มีล่ายังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่หลังไอเนี่ยคอนตักเนี่ย
หลังกระจก
หลังกระจกคอนตักเนี่ย
เฮียเอาไงดี
ตรงนี้มีใครขว้างระเบิดไปในห้องน้ำได้ปะ
ได้ผมมีระเบิดนะ
เฮ้ยแล้วเนาะนั่นไงไอ้โดนบ่อยแล้ว
คาสเซิล
ตรงเนี้ยข้างในนะ
คาสเซิลแล้ว
เอาระเบิดตรงไหน
เนี่ยในห้องน้ำเลยอะ
ปิงสองใช่ไหมดันเอา
ลองคาสเซิลนะคาสเซิลรันเอานะ นี่ ping สองนี่ ping นี่ อุ้ยเฮียนะเดียวกู
โอ้
คาสเซิลห้องน้ำวิ่งห้องน้ำแล้ว
วางไม่ทัน
อุ้ย
เนี่ย
แทนได้นะเมื่อกี้ มันช้าไปหมดเลย
ถ้ารีบกดวางบอมมาได้อยู่ บอมอยู่
บอม
บอมอยู่กับผมเข้าไปแล้วตาย
ไม่เป็นไร
ตอยกำลังไปหาคุณ
เรียบร้อยครับ
โอ้โหแม่งบุกมันหมดเลย
โอ้ หมอกระดอยมาหาคุณแล้ว ไอ้เหี้ยหมอกระดอยยิงพลาด คุณระวังซ้าย
เกิน เฮ้ยใครยิงอะไร
เฮ้ยคุณ JP แบกว่ะ
มันเดินไม่ยิงครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อไม่ธรรมดาคำพูด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นพื้นคอนกรีตเหรอเฮ้ย
ไหนครับ
เป็นพื้นคอนกรีตเหรอคุณ
ไหนคุณมิกกี้
เนี่ยตรงที่ผมนอนอยู่มันเป็นพื้นคอนกรีตอะมันนี่ไม่ได้
ไม่นะเนี่ยมันก็ทะลุเนี่ย
ไม่ทะลุเนี่ย อ๋อทะลุนี่หว่าเอาแล้วตรงนี้เป็นคอนกรีตเห็นนะ
ไม่มันเป็นแผ่นคอนกรีตพอดีไง
อ๋อเฮียโคตรขยะเลย หายละผมวางพลาดว่ะ
You must protect your bomb from being defused by Op 4.
เออ ดักไก่กูนี่
ข้างหลัง reinforce หมดเลย เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรียบร้อยผมว่า reinforce ตรงนี้ดีกว่า เรา reinforce ตรงนี้ดีกว่าครับ มันยิงมาครับ เชื่อตายหาแล้วครับ
กล้อง
อ๋อ
Down to 15 seconds.
มีนะฮอลเวย์สามตัวเลยคุณมิกกี้ด้านหลังอะซ้าย สามตัวนะ
อุ้ยเฮีย
One friendly remaining.
ไปแล้ว
ขวานะครับสามตัวครับ อ๋อคุณได้ในทางบ้านนี่หว่า
A site three.
โอ้ no
ที่คุณมิกกี้เล่นลูกซองอะได้หมดเลย
ใช่
ตัวเฮียเนี่ยมั้งมันตะปอน เฮ้ยตรงนี้ไม่มีเลยอ่ะใส่ห้องครัวเหล็กอ่ะ ห้องเออ่ะ
จริงเหรอเข้าดิครับ
อย่ายิงผม
เฮ้ยตรงไหนอ่ะตรงไหน
เหมือนบาร์ป่ะไม่แน่ใจ
เฮ้ยโอ้
โอ้ยผมโดน
ตายตายตาย
ตรงนี้ไม่รู้แล้วเนี่ย
ไอ้นี่อยู่ประตูแถวคุณมิกกี้อ่ะ ผมโดนจากนี่แหละ
อ๋อ
ใน site ใน site
Operator remaining.
ในซ้ายในซ้าย
หน้าคุณมิกกี้อ่ะ บูทแล้วก็ดันเลยครับอย่าไปกลัวมัน
อุ้ย
อุ้ย
รูแคบมาลากาไอ้สัส โห พ่อมึงให้พ่อมึงเล่นนะมึงรู้นั่นนะ